ความเดิมจาก EP ที่แล้วทั้งวันกับการเดินทางถึงสนามบินคุนหมิง นั่ง shuttle bus ออกจากสนามบินคุนหมิง แล้วก็เดินไปยังสถานีรถไฟความเร็วสูงของคุนหมิง เพื่อที่จะออกเดินทางไปยังลี่เจียง ไปยืนรอต่อแถวแต่กลับไม่เป็นแถวเต็มข้างหลังเต็มเลย แล้วแถวมั่วมาก แต่สุดท้ายก็ได้ขึ้นรถไฟความเร็วสูงของจีน ใช้เวลาเกือบ 4 ชั่วโมง ยังไม่หมดแล้วต้องมาลุ้นกับการนั่งแท็กซี่
多少钱？
打扁了。
นี่ ลากกระเป๋ากับพื้นเมืองเก่า และนี่ก็คือเรื่องราว 1 วันกับการเดินทางจากคุนหมิงไปลี่เจียง สรุปกินกล้อง I think we need to go to see like tour agency.
Day Tour agency,
Yes.
but tomorrow cannot go there because you have to book the
Oh,
tour one day earlier.
one day early. สรุปก็ผิดแผนเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าการที่เราจะมาเที่ยวลี่เจียงแล้วต้องเดินทางไปเที่ยว Jade Dragon Lake ต่างๆ สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอยู่ในลี่เจียงนะครับ เราจะต้องจองทัวร์อย่างน้อยล่วงหน้า 1 วันนะทำให้พรุ่งนี้นะครับ เราจะไปที่นี่แทนนะครับ
Yes.
กว้างใจ
Lucky.
Lucky.
Oh, okay.
Oh, it's me lucky. สวัสดีเช้าวันที่ 2 นะครับที่ลี่เจียง วันนี้เราจะออกเดินทางกันไปที่แชงกรีล่านะครับผมวิธีการเดินทางของเรานะครับ เราเลือกที่จะไปทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ เพราะใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมงนิดๆก็จะถึงนะครับ นั่งบัสไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะเรารีบมาที่สถานีรถไฟแต่เช้าเลยเพื่อที่จะมาดูตั๋วขึ้นรถไฟ เพราะว่าเมื่อคืนจองแล้วโดน cancel ตั๋วค่อนข้างเต็มเร็วมาก ไปลุ้นเอาหน้างานว่าจะมีตั๋วเหลือให้เราได้ไปแชงกรีล่าหรือเปล่านะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสถานีแล้ว มาลุ้นตั๋วกันนะ ในที่สุดเราก็ได้ตั๋วไปแชงกรีล่าและก็ตั๋วกลับด้วยนะครับ แต่ว่าขาไปก็คือตั๋วเต็ม
哎，你好，问一下，
มี แต่
我在美团上买的票。
<laughs> คือไม่รอเลยอะ ยังซื้อตั๋วไม่เสร็จเลย โอเค ก็คือขาไปเนี่ยสรุปเนี่ยเราได้ตั๋วยืนเพราะตั๋วเต็มนะครับ ไม่ได้จองมาก่อนนะครับ นี่คือสิ่งที่พลาดมากๆนะ ถ้าใครจะใช้บริการรถไฟยังไง ก็ควรแบบว่าจองมาให้เรียบร้อยก่อนจะดีที่สุดนะครับ ไม่งั้นเนี่ย จะได้ตั๋วยืนแบบผมหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะ อาจจะพลาดเลยไม่ได้ไปเลยก็ได้ เพราะว่าค่อนข้างเต็มเร็วมากๆนะครับเพราะรอบเขาเนี่ยมีจำกัดนะครับผมโอเค ไม่เป็นไรเราได้ตั๋วอย่างน้อยให้ได้ไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะผิดแผนเราจะไม่ได้ไปไหนเลยจะอยู่แต่ลี่เจียงอย่างเดียวไม่ได้นะ จะบอกว่ารถไฟที่นี่ค่อนข้างตรงเวลามากนะครับ 8:15 ก็คือ boarding ก่อนประมาณ 15 นาทีนะครับ แล้วก็ออกตรงเวลา ตั๋วยืนนะครับ น่ารักดีอบอุ่น ได้ดูวิวเต็มๆนะ เราจะใช้เวลายืนกันประมาณเท่าไหร่นะพี่ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
18ไม่แย่นะครับ ก็
ไม่แย่นะ
ยืนบ้างอะไรบ้าง
ไม่แย่นะคะ
เมื่อวานนั่งมาเยอะ4 ชั่วโมงแล้วไง ยินดีต้อนรับเข้าสู่แชงกรีล่าอย่างเป็นทางการนะครับผม อยากจะบอกว่าตอนนี้เราก็ไล่ระดับขึ้นมา พอเมื่อวานเราก็มาถึงที่ลี่เจียง ก็ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 2,400 แล้วปัจจุบันนะตอนนี้เรามาที่แชงกรีล่าเนี่ยความสูงก็เพิ่มไปอีก 3,000 ประมาณ 3,000 แชงกรีล่าเนี่ยเขาเป็นเหมือนเป็นอำเภอหนึ่งอยู่ในจังหวัดตีชิงนะครับ ก็อยู่ในมณฑลยูนานอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแชงกรีล่าด้วยความที่เขาเป็นพื้นที่ปกครองพิเศษก็จะมีชนเผ่าเนี่ยอาศัยอยู่เยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะชาวทิเบต อ๋อเป็นรถส่วนตัวเหรอ
ไม่
20，
ได้
哎，20，
20 20 20，
一轮一轮
不是全部一起。
四个人。
对，龟山公园。
ทั้งหมดเลยนางบอกว่า20ทั้งหมดว่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
เออ4 คน
เออสื่ออีโก้งอะ
对啊，一共，走吧走吧，先上车，赶紧坐，
โอ้
<laughs>
先上车。
20
เออรถดีด้วยนะ
เออ
จะหักคอกูเนี่ย
ใช่เอาไหมหรือไงนั่งแล้วอ่ะ นั่งไง
รถส่วนตัว
ดูว่ามันเป็นประตูใส่แล้ว
เราว่าเราบอกเฮ้ย ใช่
你们先到古城是吧？
เอากูเชีย
มีไปดังนี้
可以去纳帕海、松赞林寺。
อาฉิงชอบตรงนะแล้วไปอะไรอีกอ่ะพี่เตอร์
哎，纳帕海，哎，
นี่อันนี้
纳帕海，
อันนี้这个อ่ะ这个
这两个先去纳帕海，再去松赞林寺，再去古城，像这样最好。
แม้ว่าเฉียนจุนจะกลัวทะเล แต่ควรไปที่วัดซงซันเหลิน
แต่ควรไปวัดซงซันหลินเมืองโบราณและชน
เมืองโบราณและชนบท โอเคไหม
อ่ะ
เท่าไหร่นะบอกเท่า
โอเค
可以吗？
ไหร่อ่ะ
多少钱？
嗯，这个的话150块，三个景点，
100
150块，
100
150，
150
嗯，
150
三个景点，纳帕海、松赞林寺，再去古城，三个地方，
150 750
ชื่อหวย
嗯，来回
อืม
อ่า
อ๋อโอเค
一圈，
อ่ะ
ชื่อคือเอากลับมาด้วย
那先去这里啊，哎。
ชื่อหุยกับ
อืมเราไปที่นาไปไห่ก่อน
รับ จากนั้นไปซงเจียง
จากนั้นไปซงเจียงและสุดท้ายก็ไปที่เมืองโบราณ
เออเขาพาเราเที่ยวเลย
สามที่
อ่าอ่า อ่าตุยตุย
可以吗？
โอเค
你们，
150
哎，对，150，
อ่า
อ่า
三个地方150。
อ่า
啊，你们老家是哪里的？
อ่ามั่นโก
蒙古，
ไทยกัว
泰国。
ไทยกัวเหลิน
อ่า
哦，泰国人。
อ่าใช่กว่าหลน
哦，
แล้วตาเจอมาตาเจออ่ะตาเจอมา
哦，啊，打折了，已经打折了，就这个了。
คืออะไร
ลดได้ไหม
อ๋อ มั่วๆกันไปสรุปเราได้ราคา
คันใหญ่เฉยถ้ามาคันเล็กน่าจะถูกกว่านี้
ลด
ทั้งหมด 150มัน750 บาท
ทั้งหมด 750 บาท
750บาท
ตกคนละ
187บาท
คน187 บาท
เออก็โอเคเนาะ
แล้วไปทั้งหมด3ที่
ใช่ไหม
เออ
แล้วก็ลุงก็ขับมาส่งเราที่สถานีรถไฟแล้วกลับบ้านกัน โอเค Let's go
Let's go。
เออ
เอ้ ที่แรก
下来。
พามาไหนเนี่ย
Hello，Hello，还过那个，
จัสซี่เดลเลอร์
嗯，对，
ว้าว
没得呢。
First of all,
什么网？什么？
you are welcome.
我讲网上了。
Welcome. Thank you. There are three routes in the wetland park to travel by horse. อ๋อ ขี่ม้า เอาไง ไม่เอาเหรอ ตอนนี้คือเขากำลังพยายามขายเต็มที่นะครับ ไม่เอาใช่ไหมเราไม่ต้องการขี่ม้า ไปดูแล้วเราค่อยไปปฏิเสธเขาอีกทีหนึ่ง ไปดูซิ ว้าว
他这里是骑马进去逛一圈，像这样的。
ปฏิเสธยากนะ
เราต้องการขี่ม้าไปที่นั่นเรารอบ
เราขอเขาแค่ถ่ายรูปอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับ ก็คือข้างหลังเป็น ภูเขาหิมะแล้วก็คือเป็นลานเอาไว้ให้เหมือนเป็นรูทสำหรับเส้นทางขี่ม้านั่นเองนะครับคือแบบขี่ม้า
怎么说？进去吗？那走吧，那回去。
เข้าไปด้านในจนถึงใกล้ๆกับตีนเขาอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งเราไม่ต้องการนะครับ เราก็บอกเขาว่าโอเคถ่ายรูปเดียวพอ กลัวจะเสียเวลาและเสียเงินมากมากนะครับ
你们是泰国的是吧？
เพราะอย่าลืมว่าวันนี้เรา มีเวลาจำกัด และพรุ่งนี้เราก็จะต้องไปในที่ที่สำคัญนั่นก็คือ ไปในลี่เจียงไปเที่ยวภูเขาหิมะนั่นเองนะ อันนั้นก็คือจ่าย ค่าทัวร์ไปเรียบร้อยแล้วตกคนละประมาณ คู่ละประมาณ 7,000 กว่าบาท คนละ 75 หยวน ตกคนละ 375 บาทต่อคนไปนั่งมาไม่เกิน 5 นาทีนะครับ shuttle bus เนี่ยก็พาเรามาลงที่สถานที่แห่งนี้ครับ ว้าว ว้าว ที่เนี่ยนะครับเขาจะมีบริการเช่าชุดด้วยนะ เขาบอกว่าถ้าไปข้างบนตรง ที่เป็นวัดอะข้างบนอาจจะแพงกว่า เราก็มาเจอร้านข้างถนนที่เป็นตรงลงตรง shuttle bus ครับ ออกมาข้างๆก็จะเป็นตึกแล้วก็จะมีร้านเช่า ก็เขาคิดค่าเช่าชุดเนี่ยคนละ 100 หยวน ก็ตกประมาณ 500 บาทต่อคนนะ ก็ได้ชุดไปเช่าถ่ายกันเต็มที่ แต่ถ้าเราอยากได้ช่างภาพด้วยก็บวกอีก 268 หยวนได้นะ เหนื่อยจริง My God เราถ่ายกันเองนะไม่ได้เรื่องทีอุตส่าห์เช่าชุดมาผมก็เลยแบบว่ามาเจอช่างภาพที่แบบว่ารับจ้างถ่ายภาพนะครับเขาก็เรียกราคา 200 หยวน เอาไป 40 รูปผมก็บอกว่าเอางี้ฉันให้คุณ 150 เอาไป 30 รูปเอาไหมเขาโอเค
30张，OK OK，Let's go。
โอเค yeah
OK，
<laughs> มีท่าด้วย
OK，
เขาก็แบบว่าจัดท่าให้เลยนะ มีอุปกรณ์ให้ด้วย มี prop ให้ด้วย
哎，对，眼神看，哎，
ดูเขาก่อน ตามองนู่น โอเค
哎，OK，OK，脱。哎，对，抬上一点。哎，OK，眼神看那边。OK。One, two, three, go. Oh, okay. One, two, three, go. Okay, let's go. 来，看我。哎，OK，站这边。Hello，美女，帮忙让一下。
และเขาก็เคลียร์คนให้ด้วยนะครับ เพราะ เขาจัดแจงให้หมดนะ แล้ววันนี้คือเป็นวันที่โชคดีที่ท้องฟ้าแบบใสมากๆนะครับ
OK，兄弟，你站这里，你这里，
ฝั่งนู้น
嗯，对，来过来，不是不是不是，你过来，你们两个合照，
อ๋อ
两个都合照
ด้วยกันเนาะ
，OK。OK，OK，one, two, three, go。
ส่วนใหญ่ location ส่วนใหญ่คนจะเยอะ แต่ว่าเขาก็จะพาไปที่ที่แบบว่าคนน้อยหน่อยอย่างตรงนี้นะฮะ ไม่มีคนเลย โอ้ ดีมากการถ่ายรูปไม่ติดคนนี่คือสวยเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ
ตรงนี้สวยมาก
微笑，3、2、1，这样看。哎，又翻白眼了，来来来来来，一下一个表情，
哎哎哎！
Let's go. นี่ครับมีปากคำด้วย <laughs>
哎，这个是。
ได้ภาพเยอะมากๆนะ <laughs> ก็คือหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ วิธีการเอารูปเนี่ยเขาก็มีเหมือนเป็นพอร์ตที่เสียบ iPhone เนี่ย USB มีทุกโทรศัพท์นะ แล้วเขาก็เอา Memory Card มาเสียบแล้วก็อัปโหลดเข้ามาในโทรศัพท์เรา แล้วเอาภาพกลับบ้านไปแต่งต่อที่บ้านได้เลยนะครับผม Thank you so much.
Thank you, thank you. Bye bye.
Bye bye.
欢迎欢迎，OK。
สรุปเราได้มา 33 ภาพนะครับ ก็แถมมาให้เราก็ให้ทิปเข้าไปเล็กๆ น้อยๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นภาพที่พอใจนะครับ เรามาอยู่ในโทรศัพท์เราเรียบร้อยแล้ว ภาพนะครับคือไฟล์เนี่ยเป็น JPEG บวก RAW ด้วยนะ <laughs> ที่เป็นภาพ RAW เนี่ยไปแต่งได้ละเอียดมากขึ้นไปอีกกว่า JPEG อีกนะครับ ผมว่าหลังกล้องของเขาที่จบหลังกล้องก็สวยเนาะ สวยมากแล้วหลังละลายแบบเนียนเลยอะโอเค หลังจากที่เราลงมาจากวัดซงซานหลิน คนขับรถเนี่ยก็พาเรามาอีกที่หนึ่งก่อนที่เราจะกลับไปลี่เจียงนะครับ เราก็มาแวะนั่นก็คือกุ้ยชาง ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของแชงกรีล่าเลยนะครับ ใครมาก็จะต้องมา ขึ้นอีกแล้วครับ ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่มีแรงจะพูด ถึงนะ
โอเคละ
นี่คือจุดสูงสุดแล้วใช่ไหม โอเคแล้วใช่ไหม ดีที่ไม่ร้อนนะครับ ยังอากาศเย็นให้เราได้แบบว่า ไม่รู้สึกแบบ เหนียวเหนอะหนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่วยกันหมุนช่วยกันหมุน
เนี่ยข้างหลัง
ต้องห้ามหยุดนะ ไม่งั้นมันจะหนักนะ เพราะมันเป็นแรงเฉื่อย หมุนแล้วต้องหมุนต่อเนื่องนะ ไม่งั้นมันจะหนักมาก ทุกคนต้องสามัคคีกันนะ ไปแล้วเห็นไหมหมุนไม่ได้แล้ว
ไม่ได้อ่ะ
คือแบบ <laughs> เดินขึ้นมาก็เหนื่อย เราต้องมาหาเรื่องเหนื่อยในการแบบว่าหมุนระฆังกันอีกรอบนะฮะ เขามีความเชื่อของเขาว่า หมุนแล้วก็ขอพรนะครับ พอเข้ามาด้านในสุดนะครับ ก็จะมีเหมือนเป็น พระพุทธรูปองค์พระประธานองค์ใหญ่อยู่ด้านในแบบ ก็สามารถเข้ามาสักการะมาขอพรจุดธูปด้านในแล้วก็ไปปักที่กระถางด้านนอกได้นะครับ ออกมาทางด้านซ้ายของที่ประทับขององค์พระประธานใหญ่นะครับ ก็จะมีเหมือนเป็น สิ่งก่อสร้างที่แบบว่าหลังคาสีทองสวยมากๆเลยนะครับ ตั้งอยู่ริมผาของเนินเขาที่เราอยู่ด้านบนนี้นะครับ แล้วพอลงมาข้างล่างนะครับ เขาก็จะมีเหมือนเป็นสวนที่ ของฝากมีร้านค้าทำเป็นลักษณะเหมือนเป็นเมืองโบราณนะครับ ผมเห็นคาเฟ่ซ่อนอยู่ในนี้น่าสนใจมาก มีหมามีแมวนะครับ แล้วส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็จะขายพวกของฝากรวมถึงระฆังทองที่หมุนๆเนี่ยเผื่อใครอยากจะแบบซื้อกลับติดไม้ติดมือไปนะครับ แล้วก็ยังมี พวกร้านสำหรับเช่าชุดนะครับ สวยๆเหมือนที่เราเช่าไปเมื่อช่วงเช้านะครับ พร้อมกับแต่งหน้าทำผมเพื่อขึ้นไปถ่ายรูปบนวัดเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ก็มีหลายร้านมากๆนะ
这个一起好多。多少钱？5块钱。
จะบอกว่าเป็นแป้งเลยอะจืดไม่มีรสชาติใดทั้งสิ้น นอกจากแป้ง แล้วก็เห็นคุณป้ามีเหมือนเป็นนมจามรีขายนะครับผม โอเคสำหรับทริปในวันนี้นะครับแชงกรีล่าก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะ เราจะต้องลาจากกับแชงกรีล่ากัน ความเป็นแชงกรีล่าก็คือความเป็นทิเบตน้อยนั่นเองนะเขาก็จะพยายามสื่อสารวัฒนธรรม ให้รู้สึกว่าสัมผัสได้ว่าเอ้ยมันมีความเป็นทิเบตอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าใคร ได้มาที่ยูนานเนี่ยก็1 destination นะครับ ก็แวะมาที่แชงกรีล่าได้เลยนะครับ ไม่ไกลจาก ลี่เจียงใช้เวลานั่งรถไฟเนี่ยความเร็วสูงแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วนะครับผม ได้เวลาลาจากคุณลุงแล้วก็จ่ายเงินคุณลุงแล้วคุณลุงก็ตกลงไว้
嗯，
106。
150แต่คุณลุงเรียก180
再见，
อ่า 再见。
ไอจี
下一次又来。
สำหรับคนที่ต้องการหารถที่แชงกรีล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ของ
微信。
WeChat WeChing หรือ WeChat ไว้นะครับผมแล้วก็ลอง add มาคุยกับคุณลุงเขาดูเพื่อต่อราคาได้เต็มที่นะ คุยเอาไว้ดีนะ
ได้ไม่ได้ไม่รู้
เนี่ยนะครับมิสเตอร์อูหลง
嗯，鲁荣安物，
หลู่หลงหลู่หลง
鲁荣安物，
หลู่หลงอาอูหลู่หลงอาอูโอเค
对，Mr. 司机，再见，
See you next time
再见，再见，嗯。
下次见。
รถก็จะเป็นรถคันใหญ่นะครับ 7-8 ที่นั่งได้แล้วสามารถขนของสัมภาระด้านหลังได้อีกนะครับผม โอเค บ๊ายบาย
拜拜。
ได้เวลากลับลี่เจียงแล้วนะครับผม